สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูน้อยในชั้นเรียนอนุบาลสองกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แบบใหม่มาให้เด็กๆได้ลองทำนะคะ จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะคะ ให้เด็กๆติดตามคลิปวิดีโอจนจบนะคะ แล้วเด็กๆจะรู้ค่ะว่ากิจกรรมศิลปะที่คุณครูนำมาฝากเป็นยังไงสนุกแค่ไหน แล้วเด็กๆจะทำได้ไหมนะคะ ไปติดตามรับชมพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ค่ะสำหรับใบงานที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะพร้อมระบายสีให้สวยงาม ก่อนที่เด็กๆจะทำใบงานทุกครั้ง เด็กๆจะต้องเขียนชื่อนามสกุลตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขที่ตัวเองไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองทำใบงานนี้เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนดูสักเล็กน้อยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วทั้งหมดนะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีลงไปเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะให้ครบแล้วก็ระบายสีลงไปนะคะ ค่ะ ต่อไปใบงานที่สองนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการเลยนะคะ เด็กๆดูสิคะ ภาพแรกเป็นอะไรคะ เป็นรถจักรยานยนต์ อ่า ภาพที่สองเป็นเรือใบ เห็นไหมคะ มี มีใบอยู่ข้างบนอย่างนี้ ภาพที่สามเป็นรถยนต์ ภาพที่สี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ ภาพที่ห้าเป็นเครื่องบิน และภาพสุดท้ายเป็นบอลลูนนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆระบายสีให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะระบายสี ให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ระบาย บอลลูนแล้วกันนะคะ ใช้หลากหลายสีตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ อันนี้คุณครูระบายให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ให้เด็กๆระบายให้ครบทุกภาพเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ เด็กๆพอที่จะทำได้กันหรือเปล่า ถ้าเด็กๆทำได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆไปลงมือทำใบงานกิจกรรมที่คุณครูฝากไปให้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปทำใบงานกิจกรรมที่คุณครูฝากไปให้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล แล้วก็เลขที่ของตัวเองด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าผลงานที่เด็กๆทำมานั้นเป็นผลงานของใครนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมนำมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย